สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม อยู่กับวิถีบ่าวไทบ้านอีกแล้วครับ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวครับผม กับเมนูไฮ่ๆนาๆครับผม โอ้ เชฟเพิ่นสิเฮ็ดกับดักปลาครับผม ผลิตเอง ทำเองครับผม
ครับ
เฮ้ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวทำไปเลย เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่เพิ่นกินเองครับมื้อนี้ แซ่บๆเลย ผมก็ได้เนื้อมาอ่อมครับผม กับหน่อไม้มาซุปครับ อ่อมใส่ผักคุณเลิศครับ แหละ อยากมีเวลานะครับเนาะ สวัสดีครับ เน้นผักครับผม เนื้อไม่เยอะเท่าไหร่ แบบเศษเนื้อ ปาดเลยบ่ ได้การนะครับ มันเป็นสรรพคุณหลายพร้อมผักกัน ลองเข้าไปค้นเบิ่งเลยครับใน Google ใบอีเลิศ ใบคุณเลิศ หรือใบชะพลูบ่เอิ้น ภาษากลาง สรรพคุณเยอะเลยครับ เป็นเนื้อเศษนะครับ เป็นเขาๆปานใดวะ อ่อมเนื้อครับผม ใส่บักเขืออีกหน่อย แยกเรียนเลยอะ
ไปเอาของไปช่วยเนี่ยนี่ มึงฟังเพลงเฮียเลย
เนื้อมันติดเอ็นเล็กน้อยครับ นี่แหละ
ของไปเนี่ย ไปเว้ย
นี่ครับ
ไปเลยเว้ย มาเห็นถึงว่าอีดีหวานอีดีนะ
ล่วงเลย
เอาหลานหลานเราก็มันจะลงรถมันบ่ลง
นี่ครับ ต้องใส่ข้าวคั่วหน่อย กับปลาร้า หนึ่ง สอง สาม เอานัวๆไปเลย นี่ครับ แบบขมๆครับ อ่อมเนื้อขมๆ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ใส่เขียคืนเขีย โอ้ย เอาอีกแล้ว ขออภัยหลายครับ ได้การเลยครับ ขมๆเล็กน้อย นัวๆครับ ยังตกลง ครับ อ่อมเนื้อเสร็จเรียบร้อยครับผม เมนูต่อไป ซุปหน่อไม้ครับ ผมตำพริกสดแล้ว ใส่พริกสดครับ ปรุงผงชูรส นี่แหละครับ ผักหอมๆครับผม เรียบร้อย อู้ เหี่ย เป็นแนวเมนูแซ่บๆครับผม อันนี้แกงผักขี้เหล็กครับผม นี่ซื้อมาแต่ตลาด อ่อมเนื้อได้การเลยครับ ซุปหน่อไม้บ่นัวปานใด เป็นนำหน่อไม้คือ ครับ ผักมีบานไฟพร้อม กินกับซุปหน่อไม้ครับ ก็สิเป็นรอบเป็นซุ่มดักปลาเลยครับ แนวดักปลาเพิ่น มันสิมาอีก ฝน
โอ้ย ยังหรอก
ตอนเราไปเอาลำมันเห็นบ่ พายุเปิด เปิดพายุ โอ้ย เชฟว่า อันนี้จักหน่อยมาแล้วครับ ว่าซั่น เพิ่นปั้นหุ่นมาจักหน่อยแล้ว บ่เป็นหยังดอก กินได้อีกคาบหนึ่งต่อไปเรื่อยครับ ได้หลายคาบก็ได้ อุ่นหน่อย อ๋อ ก็ขมดีเหรอ แดดครับเลยครับ ครับ ช่วงแดด 3-4 มื้อ ฝนถิ่มช่วงอยู่ครับช่วงนี้
แต่ละ 300 นึง สองคน 300
อิหยัง
ผู้หญิงให้ 600 นึง เงินรับจ้างสร้างสู้พอดี แพง
แกงผักขี้เหล็กก็มุนครับผม
เพื่อกะหล่ำ 500
โอ้ ปลูกหลายอะ
ลุงบัตร 300 นี่บัตร ทำ 500 นะ ร้อยก็ได้ เมียอีก 200 นม นมช่วงออก นมช่วงออก นมเนยนิดนึง
โอ้ นมส่ง
สองสาม สองสาม สามสี่มื้อต้องมาทีนึง ก็เลยกิน แล้วนมมันไป
นมผง ลงความ ก็บวกครับ กินมากบ่เสียบเลย เสียบแล้ว
โอ้ อิ่มไหมมื้อเช้าเนาะ ใส่มาคักแล้ว ครับเนี่ย
โอ้ เพิ่นมัน มื้อนี้เพิ่นผูกแขนหลานครับ น้องชายเพิ่นได้ลูก ได้ไปผูกแขนหลาน เลยลาบขมต้มแซ่บบ่
ร้านบ่แบบมาก่อน ส้มบ่
เนาะ กินแล้วหึ่นๆ เนาะ ซุปออกมา กินหน่อไม้ต้มบ่ เอาไม้มาซุปบ่
มันคล้ายๆ หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ด้วยนี่ ไม่เป็นดิ
ครับ ใส่ใบนี้ ผมใส่หลาย ผมมักกินอยู่แล้วครับ เอาขึ้นเลือด
รุ่นนี้สุกดีไปขึ้น มันเหมือนมี
ไหน
มาตัวขึ้นเลย ทำไม
ไม่ผม มันมีแล้วก่อน เริ่มอยู่แล้วครับ ครับ เถียงนามื้อนี้สร้างบ่เข้าสองมื้อแล้วครับ นี่ครับ แดดมันสามารถได้ดีครับช่วงนี้ นี่แหละ เขาก็พอดีเลยครับ พอดีรอฝนครับ ที่นี่คือน้ำบ่ท่วมดอกบัดที่นี่ เพราะมันสูงยาวแล้วครับ เพราะเราสามารถเป่งออกได้นะ
หน้าพอเขาขึ้นบนตกเลยเนาะ ผ่านอยู่เลย จนบ่ได้ว่างเขาจนเพิ่งหากาเนาะ กาเจ้าก็กำเนาะ พร้อมนะกินมื้อนี้ครับ โอ้ย เกิน
เอา มันสิบ่เกิดอยู่บ่บัดที่นี่
เกินก็ดำเอา
บ่ เอา เพิ่นเรื่องวันใหม่อีกแล้วไหม
เออ หม่องนี้แม่นอยู่เว้ย คงถูกไหม
โอ้
โอ้โห บ่เคยอุ่นได้ เขากล้าเขาเจ้าข่อยมื้อนี้ แต่ว่าน่าจะกิน
ครับผม วิถีบ่าวไทบ้าน อิ่มแล้วครับผม
ขาวเดินทางอยู่
อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ